ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆสำหรับคลิปคราวก่อนนะครับที่มีการเตือนความกาวของผม เอาเป็นว่าผมจะพยายามตั้งสติก่อนอัพคลิปลงไปก็แล้วกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่าตัวผมนั้นมันกำลังกาวอยู่ก็สามารถตบเพื่อเรียกสติได้เช่นเคยนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆอีกเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กับรายการ Character Profile อีกครั้งนะครับ ซึ่งในรอบนี้ก็จะเป็นซีรีส์ของชมรมชิมอาหารคนสุดท้ายแล้วนะครับ และในครั้งนี้ก็จะเป็นสาวน้อยผู้มีความอยากอาหารที่น่าสะพรึง และเธอคนนั้นมีชื่อว่าอิซุมิ ชิชิโทอุ อิซุมิ หรือมีฉายาอื่นๆที่เหล่าเซนเซเรียกขานกันต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นน้องแพะบ้างแฮมเบอร์เกอร์บ้าง ซึ่งตรงนี้ผมขอเรียกชื่อน้องไปตรงๆเลยนะครับว่าน้องอิซุมิ อิซุมิเนี่ยเป็นนักเรียนที่มีอายุ สิบหก ปี เธอเกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เห็นท่าทางที่ดูใสๆไม่มีพิษมีภัยแบบนี้ก็น่าจะอยู่ปีหนึ่ง แต่จริงๆแล้วน้องแกอยู่ปีสองแล้ว ซึ่งก็เป็นรุ่นพี่ของน้องชุนโกะนั่นแหละ บุคลิกของอิซุมิภายนอกเป็นอย่างไร ข้างในมันก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ ตัวเธอนั้นเป็นคนที่ไร้เดียงสาไม่มีเล่ห์เหลี่ยมใดๆ ตัวน้องเนี่ยเป็นพวกที่ซื่อตรงในแบบคนที่ซื่อบื้อ อิซุมิเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องอาหารสุดๆ ดังนั้นตัวเธอจึงไม่ชอบให้ทิ้งอาหารหรือนำอาหารเหล่านั้นมาเล่น แม้จะดูภายนอกว่าตัวเธอนั้นไร้เดียงสา ซึ่งมันไม่เหมาะกับธีมของเด็กเกเฮนาก็ตาม แต่อิซุมิยังมีสิ่งที่น่ากลัวอยู่ ซึ่งมันตรงตามคอนเซปต์ของบาปทั้งเจ็ดเลย กล่าวก็คือตัวน้องแกเนี่ยมีความหิวกระหายในขั้นที่น่ากลัวมาก ถึงแม้ว่าเธอจะกินได้ไม่เท่าอาคาริ แต่เธอกินได้ทุกอย่าง และยิ่งออกกำลังกายมากๆ เธอก็ยิ่งหิวเร็วกว่าปกติอีกหลายเท่าเลยทีเดียว คำว่ากินได้ทุกอย่างนั้น หากจะอธิบายให้ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นก็คือ อิซุมิกินได้ทุกอย่างที่เธอคิดว่ามันเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์เอ่ย สบู่เอ่ย ยาสีฟันเอ่ย เอาเป็นว่าถ้าน้องแกคิดว่ามันเป็นอาหาร มันก็คืออาหารนั่นแหละ ซึ่งมันหมายรวมถึงอาหารฝีมือน้องจูริด้วย ซึ่งอันนี้ขอโฟกัสเลยนะ ว่านั่นมันไม่สามารถเรียกว่าอาหารได้ และหากกินเข้าไปส่วนใหญ่ก็จะอาการหนัก ถึงขั้นที่ต้องเข้าห้องฉุกเฉินให้คุณเซนะล้างท้องในทันที ทว่าของเรานั้นกลับไม่มีผลใดๆเลยกับน้องอิซุมิ เรียกได้ว่ามูดอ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 สำหรับน้องอิซุมินั่นเอง หากเราจะเปรียบเทียบว่าอาคารินั้นคือแบล็คโฮล อิซุมิก็คือสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์ไม่อาจทำความเข้าใจได้นั่นเอง ก็ขอพูดในส่วนอื่นๆบ้าง ความสามารถทางด้านร่างกายของอิซุมิ ความสามารถของเธอนั้นมันไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่ แต่ความทรหดของน้องเนี่ยเป็นของจริง อิซุมินั้นสามารถออกกำลังกายต่อเนื่องได้ สอง ชั่วโมงโดยไม่แสดงอาการเหนื่อยล้าให้เห็น ทว่ามันกลับทำให้ร่างกายของเธอกระตุ้นการย่อยอาหารให้มันทำงานหนักยิ่งขึ้น และมันทำให้เธอรู้สึกหิวมากตอนที่ออกกำลังกายหนักๆ ทางด้านการต่อสู้ แม้ว่าอิซุมิจะอยู่ในชมรมชิมอาหารที่มักถูกชาวบ้านชาวช่องเรียกกันว่ากลุ่มก่อการร้ายก็ตาม แต่เรื่องความโดดเด่นในการต่อสู้ของเธอนั้นไม่มีเลย เรียกได้ว่าต่ำเตี้ยเรียดินที่สุดในชมรมก็ว่าได้ แต่สิ่งที่มาทดแทนในส่วนนี้ก็คือโชค อิซุมิจัดว่าเป็นคนที่ดวงดีและดวงแข็งมากคนหนึ่ง ดังนั้นโอกาสที่เธอบาดเจ็บหนักๆมันจึงไม่ค่อยจะมี แถมในช่วงที่เลวร้ายที่สุด น้องอิซุมิก็มักจะรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์อีกด้วย ตัวอย่างเกี่ยวกับโชคของเธอก็เช่น หากเธออยากจะไปลองกินอาหารเมนู limited ร้านใด เธอก็มักจะมีโอกาสที่จะได้ลิ้มรสเมนูเหล่านั้นเสมอๆ แม้ว่าแถวมันจะยาวก็ตาม แล้วก็มีอยู่หลายครั้งที่มีโอกาสดีๆหยิบยื่นมาให้เธอเช่นกัน แต่โอกาสเหล่านั้นมันก็มักจะเป็นเพียงโอกาสในรอบแรกเท่านั้น โชคของอิซุมินั้นมันไม่ได้มีไว้กองให้เธอใช้เพียงคนเดียว ตัวเธอสามารถแบ่งปันโชคเหล่านั้นให้กับคนที่อยู่ใกล้ตัวเธอได้เช่นกัน เพียงแค่เงื่อนไขมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่เงื่อนไขหนึ่งที่ชัดเจนก็คือทำอาหารเพื่ออิซุมิเท่านั้น เธอสามารถเปลี่ยนร้านที่เงียบฉี่จนยุงบินผาดโผนแปรขบวนกลางอากาศ ให้กลายเป็นร้านดังที่มีคนแออัดได้ในเวลาข้ามคืน เพียงแค่เธอไปกินอาหารร้านนั้นก็เท่านั้นแหละ ซึ่งนี่เป็นความสามารถที่ไม่ว่านักเรียนคนไหนก็อยากที่จะเลียนแบบได้ เรียกได้ว่าน้องอิซุมินั้นมีความสามารถเป็นตัวนำโชคนั่นเอง และด้วยเหตุผลนี้เองจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมในเนื้อหาหลักบทสนธิสัญญาเอเดน อิซุมิจึงรอดมาได้เพียงคนเดียว ในขณะที่เพื่อนๆคนอื่นโดนกวาดเรียบ จุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของน้องอิซุมิก็คือ เวลาที่น้องแกโมโหเนี่ย น้องแกก็มักจะสาปแช่งเพื่อนๆที่ทิ้งเธอไว้คนเดียว ใช่ครับ ไม่ได้สาปแช่งคนที่อัดเธอจนยับ แต่เป็นการสาปแช่งพวกเดียวกันนี่แหละ และถึงแม้ว่ามันจะเป็นการพูดทรงๆ แต่ก็เหมือนว่าสวรรค์จะลงทัณฑ์เพื่อนๆเธอจริงๆ ในด้านความสัมพันธ์สำหรับอิซุมินั้น ตัวเธอเนี่ยเป็นคนที่มักจะไปไหนมาไหนเพียงคนเดียว ดังที่เราเห็นในเนื้อเรื่องสายสัมพันธ์ของเธอ แต่ในกรณีที่มีของล่อตาล่อใจเธอ เธอก็สามารถทำงานร่วมกับทีมได้เช่นกัน ในส่วนของความสัมพันธ์ของชมรมชิมอาหารสำหรับชมรมนี้ อิซุมิมักจะมีปฏิสัมพันธ์ในช่วงที่ไปหาอะไรกินร่วมกันเท่านั้น ส่วนอื่นถ้าบอกตรงๆเลยก็แล้วกันนะว่าเอาเป็นว่าไม่ได้แกล้งนะ อิซุมิมักจะตกเป็นเหยื่อให้รุ่นพี่สุดแสบทั้งสองใช้เป็นตัวล่ออยู่เป็นประจำ อ่า ก็แสบกันทั้งคู่เลยแหละนะ ทั้งฮารุนะก็ดี อาคาริก็ดี ซึ่งมันก็มาจากที่ตัวน้องอิซุมิเองอะที่วิ่งช้าสุดนั่นแหละ ยิ่งถ้าไปเทียบกับน้องจุนโกะแล้วไม่ต้องถามเลยว่าอิซุมิจะวิ่งตามทันหรือเปล่า สมาชิกทั้งชมรมต่างรู้ดีถึงรสนิยมการกินที่แสนแปลกประหลาดและหลุดกรอบสามัญสำนึกของน้องอิซุมิ พวกเธอรู้ว่าหากพยายามกินให้ได้อย่างอิซุมิมีกี่ชีวิตก็คงจะไม่พอ และนั่นทำให้พวกเธอมีความคิดตรงกันที่ว่าของบางอย่างบนโลกนั้นมันเกิดมาเพื่อให้อิซุมิกินเท่านั้น ในส่วนคนที่อยู่ต่างชมรมกัน ตัวอิซุมินั้นสนิทกับจูริ ซึ่งตรงนี้บอกตรงๆเลยว่าผิดคาดอย่างมาก ทั้งสองสนิทกันอย่างมาก อิซุมิมีความอยากอาหารที่บ่อยครั้งมาก นี่จึงเป็นเหตุที่ทั้งสองเจอกันในโรงอาหารอยู่บ่อยๆ ซึ่งในบางครั้งก็มาในช่วงที่โรงอาหารปิดแล้ว ซึ่งโดยส่วนใหญ่จูริจะอยู่เป็นคนสุดท้ายของโรงอาหาร เพราะเธอมีงานที่ต้องทำต่อ ส่วนน้องฟูกะเนี่ยก็มักจะไม่อยู่เพราะว่าต้องไปซื้ออาหารที่เอาไว้ใช้ในวันพรุ่งนี้ต่อ ในบางครั้งที่ไม่มีอาหารที่น้องฟูกะทำไว้เหลืออยู่แล้ว ตัวจูริจึงเป็นคนที่รับหน้าที่ปรุงให้อิซุมิกินเป็นการส่วนตัว ซึ่งก็เป็นการส่วนตัวแบบสุดๆ เพราะว่าถ้าคนอื่นเผลอตักเข้าปากไปแล้วก็มีกี่ชีวิตก็ไม่น่าจะพอนะ โดยตรงนี้เราก็จะเห็นกันในเนื้อเรื่องส่วนต่างๆว่าน้องแกเชือดนักชิมเหล่านั้นไปกี่รายแล้ว ส่วนอิซุมินั่นเหรอ นอกจากน้องจะไม่รู้สึกปวดท้องหรืออาหารเป็นพิษแล้ว เธอยังรู้สึกว่ามันอร่อยอีกต่างหาก เรียกได้ว่าอูมามิสำหรับเธอเลยล่ะ นอกจากนั้นน้องจูริก็ทำเครื่องปรุงพิเศษเพื่อให้น้องอิซุมิเอาติดตัวไปด้วยอีกต่างหาก ในส่วนของไอ้เครื่องปรุงนี้ถ้าคนธรรมดาธรรมดากินก็ถึงตายเช่นกัน ส่วนสิ่งที่น้องจูริทำแล้วอิซุมิกินไม่ได้มันก็มีอยู่นะ ก็เช่น น้องปลาที่ถูกย่างจนกลับมีชีวิต แถมยืดขาออกมาวิ่งได้ด้วย หรือพวกหม้อซุปที่มีระยางยืดออกมาเหมือนปลาหมึก ซึ่งแทนที่จะเรียกว่ากินไม่ได้นั้น เราควรเรียกว่าไม่ได้กินมากกว่า เพราะมันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกวิวัฒนาการโดยลำแสงเกตเตอร์แล้ว ที่สำคัญถ้าใครพยายามจะแดรกมันแล้วก็มันสู้กลับด้วยนะ เอาเป็นว่าในกรณีนี้นั้นน้องอิซุมิโดนเล่นงานจนหมดสภาพเลยล่ะ มาพูดถึงเรื่องราวของตัวน้องอิซุมิบ้าง เรื่องราวส่วนใหญ่ของน้องอิซุมินั้นจะเกี่ยวข้องกับชมรมชิมอาหาร และก็กิจกรรมของเธอเนาะ ซึ่งในส่วนของเธอนั้น เธอก็มักจะฉายเดี่ยวเพื่อไปชิมอาหารจากทั่วคิวทอสเช่นกัน สำหรับเนื้อเรื่องที่น่าสนใจก็จะเป็นการแข่งขันที่จัดขึ้นในชายหาดแห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นการแข่งขันตักทราย รางวัลของผู้ชนะก็คือจะได้ทานโลโกโมโกชิบะฟรี แต่ว่าถ้าแพ้จะต้องโดนเกมลงทัณฑ์ด้วยน้ำมะพร้าวชาบัสโก ไอชาบัสโกนี่ก็คือน้ำมะพร้าวที่ใส่ทาบัสโกไว้นั่นเอง แค่คิดก็ท้องไส้จนเจียจะระเบิดได้แล้ว แล้วก็มีการเชือดไก่ให้ลิงดูต่อหน้าต่อตาด้วย จากผู้เข้าแข่งขันที่พ่ายแพ้ คนที่พ่ายแพ้นั้นนอนหมดสภาพอเนจอนาถจาก one shot ของน้ำมะพร้าวชาบัสโก การแข่งขันนี้ผู้เข้าแข่งขันต้องนำคู่มาด้วย มันหมายความว่าถ้าแพ้โดน double kill นั่นแหละ ส่วนผู้ชนะในการแข่งขันนี้ก็จะเป็นเจ้าของร้านที่เป็นคนจัดงานการแข่งขันนี้ขึ้นมา ที่สำคัญตาลุงแกเนี่ยเป็นผู้ชนะถึง สิบห้า ปีซ้อนแล้ว เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีโอกาสที่จะให้ล้มเขาได้ง่ายๆเลยมากกว่า แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้น้องอิซุมิเกรงกลัวแต่อย่างใด นั่นก็เพราะ น้องแกไม่ได้มาเพื่อกินโลโกโมโกชิบะตั้งแต่แรกแล้ว น้องแกตั้งใจมากินน้ำมะพร้าวชาบัสโกต่างหาก ดังนั้นเจ้าตัวกะจะล้มมวยด้วยการตักทรายตั้งแต่ครั้งแรกเลย แต่เพราะว่าเจ้าตัวนั้นดวงดีจนเกินเหตุ ไม้มันจึงไม่หัก แถมอีกฝ่ายก็ยังชื่นชมอีกด้วยว่านั่นคือท่าตักทรายในตำนาน การต่อสู้นั้นดุเดือดจนกระทั่งคนดูแทบลืมหายใจ ท้ายสุดผู้ที่กำชัยชนะนั้นไปก็คือ น้องอิซุมิผู้ตักทรายมาอย่างมัวๆนั่นเอง แต่แชมเปี้ยน สิบห้า สมัยก็ต้องมาพบกับความพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปี แม้ว่าจะชนะแต่น้องอิซุมิกลับงอแง เพราะนั่นเพราะว่าตัวน้องเองอยากกินน้ำมะพร้าวชาบัสโกมากกว่า เธออยากรู้ว่ารสชาติของนรกมาเยือนปาก หรือกินแล้วพ่นไฟได้นั้นมันเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้เธอกลับเสียใจที่ไม่ได้กินมัน เพราะเห็นแก่ว่าน้องอิซุมิมีความตั้งใจที่จะกินอย่างแรงกล้า เจ้าของร้านจึงมอบน้ำมะพร้าวชาบัสโกให้กับน้องอิซุมิด้วย น้องแกแบ่งน้ำมะพร้าวชาบัสโกให้กับเราถ้วยหนึ่ง และยังเชิญชวนด้วยท่าทางที่แสนไร้เดียงสา พอเป็นแบบนั้นแล้วท้ายสุดเราก็ทนแรงต้านเอาไว้ไม่ไหว ก็จึงกินน้ำมะพร้าวชาบัสโกเพื่อเป็นเพื่อนกับอิซุมิ อิซุมิทานมันอย่างเปรมปรีโดยไม่เป็นอะไรเลย ทว่าเซเซอย่างเรานั้นกลับต้องใช้ชีวิตอยู่ในห้องน้ำทั้งวัน โอเคสำหรับเรื่องราวของน้องอิซุมิและซีรีส์ของชมรมชิมอาหารก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีอะไรอยากจะแนะนำติชมก็เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แต่ก็ขอแบบสุภาพก็แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคราวหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็แนะนำว่ากดติดตามไว้ด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ